ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดที่ถ่ายรูปนี้นะครับ เรามาบูชาองค์สมเด็จพระพุทธสิริสัตตราชนะครับ หลวงพ่อเจกษัตริย์จำลอง ที่สวนสิรินธร เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ อากาศตอนนี้ 15 องศาครับกำลังพอดีครับ เป็น ช่วงเช้านะครับ